แจ๋วพารวยนะคะ หลังจากที่ปากมันกับเป็ดไปเรียบร้อยแล้วมาล้างปากด้วยผลไม้อันเลื่องชื่อจริงต้องบอกว่านี่คือความภาคภูมิใจนะคะของคนที่ลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะว่าเขามีทับทิมนะคะที่เป็นทับทิมที่สีสวยเหลือเกินเขาเรียกกันว่า เขาเรียกมีส้มโอที่สีเหมือนทับทิมเขาเรียกกันว่าส้มโอทับทิมสยามทำไมถึงสวยขนาดนี้ทำไมถึงได้อร่อยขนาดนี้ที่สำคัญ1
ส้มโอ
ลูก 1,200 บาทตายแล้ว
โอ้ราคา
นี่คือราคาค่ะ
สั่งมาสัก 20-30 ลูกสิ
ไปติดตามกันดีกว่าแจ๋วพารวยค่ะ
ทีมทอมสันยังไม่จ่ายตังค์
นี่ค่ะวันนี้นะคะเรามาที่สวนส้มโอทับทิมสยามของคุณวิรัตสุขแสงนะคะและแน่นอนวันนี้เราได้น้องแพงพิชาพัฒน์แล้วก็น้องจินนี่ธนิดานะคะไปพูดคุยกับเกษตรกรคนเก่งของเราก็คือคุณพี่วิรัตสุขแสงนั่นเองนะคะเป็นชาวตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะซึ่งท่านได้ทำการพัฒนาสายพันธุ์ส้มโอชนิดนี้อย่างจริงจังในพื้นที่เพาะปลูกกว่า 48 ไร่แล้วก็ถือว่าเป็นเกษตรกรรายใหญ่นะคะที่มีการจำหน่ายส่งออกส้มโอทับทิมสยามไปยังตลาดต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นไต้หวันสิงคโปร์ฮ่องกงหรือแม้กระทั่งจีนนะคะโดยพี่วิรัตบอกว่าจริงๆแล้วทับทิมสยามเนี่ยเป็นส้มโอพื้นเมืองของจังหวัดปัตตานีค่ะมีเนื้อเป็นสีชมพูค่อนข้างแดงผลใหญ่แต่ว่ารสขมแล้วก็ไม่เป็นที่นิยมต่อมาเกษตรกรเนี่ยนำมาทดลองปลูกที่อำเภอปากพนังปรากฏว่ามีรสชาติหวานขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีรสขมปนอยู่ตอนนั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อสายพันธุ์นะคะว่าเขียวมรกตเนื่องจากว่าผิวเนี่ยมีสีเขียวเข้มข้นนะคะจากนั้นเริ่มปรับปรุงสายพันธุ์นะคะให้ดีขึ้นตามภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยวิธีการคัดเลือกกิ่งพันธุ์จากต้นที่มีรสชาติดีไม่ขม นำมาขยายพันธุ์โดยการตอนรุ่นต่อรุ่นนะคะจนได้ต้นพันธุ์คุณภาพดีนะคะผลที่ได้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าส้มโอจะมีเนื้อสีแดงเข้มเหมือนสีทับทิมเลยนะคะรสชาติเนี่ยหวานจัดหอมติดจมูกเลยนะคะเนื้อนี่นุ่มน่ารับประทานทีเดียวค่ะเปลือกบางนะคะสีเขียวเข้มสวยเหมือนเดิมมีขนอ่อนปกคลุมทั่วผลนะคะเหมือนกำมะหยี่เขาว่ากันอย่างนั้นเลยนะคะจึงมีการตั้งชื่อใหม่เพื่อให้เหมาะสมนะคะกับพันธุ์ที่ได้มีการพัฒนามาว่าพันธุ์ทับทิมสยามนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้เข้าสู่คุณภาพมาตรฐานเรียกได้ว่ามีเครื่องหมายรับรองด้วยนะคะ คือเครื่องหมาย GAP ตามโครงการความปลอดภัยอาหารด้านพืชแล้วก็ได้รับการคัดสรรนะคะเป็น OTOP ระดับ 5 ดาวด้วยและยังสามารถจดลิขสิทธิ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI ในนามของส้มโอทับทิมสยามอำเภอปากพนังด้วยนี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวปากพนังนะคะนครศรีธรรมราชนะคะใครสนใจเขาบอกว่าผลไม้ชนิดนี้นะคะที่นี่นะคะจะมีแคลเซียมสูงนะคะคือดินในที่นี้มีแคลเซียมสูงรสชาติที่ได้ก็เลยหวานกรอบเนื้อแดงสดเหมือนสีทับทิมเลยดูสิโอ้โหเห็นสองสาว บีกันเนาะ ราคานี่นะคะขั้นต่ำก็คืออยู่ที่500 บาท สูงสุดก็คือ 1,200 บาท ใครสนใจนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ 0814348972 นะคะ 0814348972 นะคะขอบคุณด้วยผู้สื่อข่าวของเราคุณยุทธนาแต่งวงค่ะเป็นผู้สื่อข่าวที่พาสองสาวไปตะลุยดูสิโหมันสวยมากๆนะคะ
ดูการกินของลูกๆสาว
มีหน้าไปแล้วเงียบเลยไม่มีส่งข่าวมาเลยว่าไปกินอะไรไปทำอะไรนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือเกษตรกรคนเก่งผู้พัฒนาสายพันธุ์นะคะ ส้มโอพันธุ์นี้ซึ่งแต่เดิมเป็นของปัตตานีแต่พอมาปลูกที่ปากพนังแล้วได้รสชาติได้สีสวยแบบนี้นะคะก็คือคุณวิรัตสุขแสงนั่นเองค่ะตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิรัตค่เราเตรียมแคร่ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะเชิญนั่งค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวพี่นั่งเลยก็ได้ค่ะนะคะพี่วิรัตเป็นเกษตรกรคนเก่งของเรามากๆพี่วิรัตค่ะจริงๆ
ค่ะ ป๊อกมาเลยทีเดียว
โอ้โหกราบท่านนี่คือตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว ป๊อกกราบพี่วิรัต ดูกับส้มโอด้วย
พี่ยังไม่มีลูกชาย
2 ล้อยังไงไม่
ครับ
ใช่ไหมคะ ป๊อกหยิบเลยก็ได้พี่ก็ไม่ว่าหรอก
จริงเหรอครับพี่
ทานได้เลยครับ
มันจะดีเหรอครับ
พี่วิรัตค่ะจริงๆเราต้องถามอย่างนี้ว่าส้มโอที่เรานำมาจากปัตตานีจริงๆแล้วเขามีความใกล้เคียงกับที่เราได้เห็นตรงนี้มากน้อยแค่ไหนยังไง
กลีบละ 300
ไม่ใกล้เคียงครับเพราะว่ามันจะต่างกันมากเพราะว่าสีจะขาว
คะ สี อ๋อค่ะ
จะออกประมาณโอรสฮะ
ค่ะ
แล้วก็รสชาติก็จะขมและเปรี้ยว
อืมค่ะ
คือทานไม่ได้อะทานไม่ได้
ค่ะแต่ทีนี้การที่เรามาพัฒนาสายพันธุ์แล้วเนี่ยนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยโอ้โหอย่างที่ป๊อกถือไป
ครับผม
ป๊อก
มานั่งคุยกับ
ครับ
นี่
พี่เขา
ป๊อกจะนั่งตรงไหนคะ
ส่วนป๊อกนี่ก็หยิบเอามาให้พี่ชิมป๊อกก็เอามาทางนี้
เชิญเลยครับผมจะแจกจ่ายครับผม
ไม่พี่ก็
สิทาง
ครับผม
ถือไว้ชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้ไม่เป็นไรพี่ถือได้
นี้
นี่จริงๆแล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้เห็นเนี่ยนะคะว่าสีของเขาเนี่ย
โอเค
มันสวยมากจริงๆแต่เขาบอกว่าตอนแรกที่นำมาพัฒนามันยังไม่ได้ขนาดนี้
ครับ ใช่ครับ
พี่วิรัตไปทำอะไรกับเขาเขาถึงได้แบบได้สวยแบบ สีเข้มจัดขนาดนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่เกษตรเราด้วยว่าเราต้องปรับปรุงในเรื่องของการใช้ปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การใช้ พวก อาหารเสริมในรูปของแคลเซียมโพแทสเซียมอะไรพวกนี้
อ๋อ
ทีนี้ในเนื่องจากว่าพื้นที่ลุ่มน้ำเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ลุ่ม
ค่ะ
มันจะเหมาะแก่พืชตระกูลส้ม
ค่ะ
จะปลูกได้ดีที่สุดแล้วก็มันมีซากแคลเซียมมีโพแทสเซียมมีอะไรมากมาย
คือหมายถึงว่าบริเวณลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยพื้นดินเขาจะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
เอื้อต่อการที่จะปลูกผลไม้ประเภทส้ม
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
โอ้โหเดี๋ยวเมื่อสักครู่จับไปผิวส้มปกติแล้วพี่ปอเคยจับลูกส้มโอมันจะเกลี้ยงใช่ไหมคะ ป๊อกลองเอาไปให้พี่ๆได้จับดูผิวคุณผู้ชมคะมันจะมีเหมือนแบบกำมะหยี่อ่ะ
มันจะขรุขระ
ใช่ครับ
มันจะมีเป็นขนนุ่มๆอยู่
อ๋อเหรอ
ครับ
คือให้ความรู้สึกแบบนี้เลยนี่เป็นความพิเศษของที่นี่
อ๋อ ดูผิว
ใช่ฮะ
จริงๆแม้ว่าเราจะไปปลูกที่อื่นมันก็จะไม่ได้แบบนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ พัฒนาสายพันธุ์กันอยู่นานไหมคะจนในท้ายที่สุดมาลงตัวเป็นทับทิมสยามเนี่ยค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณ5 ปีฮะ5 ปีครับครับ
5 ปี 5 ปีนี่คือกับการลองผิดลองถูก
ใช่ครับใช่ครับใช้
หมายถึงว่าเราต้องเอากิ่งเขามาตัดต่อ มาทาบกิ่งต่อกิ่งหรือว่าพัฒนายังไงคะ
ไม่ฮะไม่ฮะเราก็ปลูกมาแล้วก็ลองใส่ปุ๋ยเคมีดูใส่สูตรนั้นสูตรนี้ดูว่ามันจะได้รสชาติแบบไหนจะได้สีแบบไหนฮะ
โอ้โห ค่ะ
ช่วงนั้นก็ใช้ด็อกเตอร์เยอะมาก <laughs> เปลือง
ใช่ด็อกเตอร์เยอะมากแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเราพัฒนาจนมันนิ่งแล้วเรารู้แล้วว่าทำอย่างไรจึงจะได้มาแบบนี้
ครับ ครับครับ
เราขายเนี่ยโอ้ โหราคาบอกว่าไม่ธรรมดานะคะ
ครับ
ลูกหนึ่งอย่างถูกสุดที่เราขายกันก็คือ500
ครับ
ประมาณไหนอะคะ 500อ่ะ
แต่ราคาจริงๆแล้ว 500ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
อือหือ
แล้วรับประกันไหมคะว่าสมมติ500แล้วออกมาจะหวาน
หวานทุกลูก
แต่จริงๆแล้วเราขายราคาหน้าสวนก็อยู่ประมาณ300 บาท
อ๋อ
ฮะทีนี้ว่าที่500เนี่ยพ่อค้าคนกลางเขามาเมคขึ้นเป็นถึง 1,200 ใช่ฮะ
โอ้เดี๋ยวพอไปรับขายสักประมาณลูกละพัน
แทนที่จะช่วยเกษตรกร
ทีนี้อย่างสวนผมรับประกันทุกลูกครับรับประกัน
ค่ะ
โอ้ประกัน
ทุกลูก เรา
นี่บอกคุณผู้ชมนิดนึงว่ารสชาติ
มีสคบคุ้มครองทุกลูกอันไหนไม่ดีเราไม่คิดตังค์นะ
หวานมาก
ดี
หวานมากอ่ะ
เอาเราพูดพร้อมกัน
ครับ
อืม
อร่อยมากค่ะรสชาติชิมแล้ว
อร่อยมาก คุณผู้ชม คือว่ามันไม่เหมือนส้มโอนะคะคือความ
อืม
มัน
ฉ่ำมันคล้ายๆส้มเช้งนิดๆแล้วตรงตัวกุ้งของส้มโอเขาใช่ไหมตรงกลีบเล็กมัน
ค่ะ
ใช่
ละเอียดมาก
เล็กอ่ะ
อร่อยมาก
พอละเอียดแล้วมัน
อร่อยมากเลยไหมมา
อร่อยมาก
รู้เลยว่าทำไมแบบอุ้ย
หวานอ่ะ
มันไม่มีรสขมอ่ะเพราะว่าเหมือนกับเยื่อมันน้อยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอืม
ราคา ไม่มี แล้วความเปรี้ยว ก็แทบไม่มีเลยคือมันหวาน
ใช่ มันหวาน
ไม่
ฉ่ำแบบ
อย่างเดียวเลย
แล้วกลิ่นอ่ะกลิ่นของความเป็นส้มโออ่ะคือมันจะมีกลิ่นหอมละมุนละมุนตอน
มันหอม
หอมอร่อย
ที่แบบ เคี้ยวแล้วเวลาที่เขาเรียกว่าเรากัดไอ้ตัวกุ้งของเขาเรียบร้อยน้ำมันแบบ
โอ
ฉ่ำอยู่ในปาก
้ย
คุณผู้ชมให้เขา
อร่อย
มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น
ไปเลยค่ะ 300 500อร่อยจริง
ใช่
ใช่อร่อยจริง
บอก
อย่างนี้เรามีพื้นที่ปลูกมากน้อยสักแค่ไหนคะ
เก่งมาก
คือในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังเขาปลูกอยู่ตอนนี้ประมาณสัก 2,000 กว่าไร่
2,000 กว่าไร่อันนี้ไม่ใช่ของพี่วิรัตคนเดียว
ไม่ใช่ฮะของผมคนเดียวประมาณ50 ไร่ฮะ
50 ไร่แล้วหมายถึงว่าทุกๆสวนที่อยู่
ครับ
มีหลายรายปลูก
ในลุ่มน้ำปากพนังเราปลูกได้เหมือนกันไหมคะ
ปลูกได้เหมือนกันนะปลูกได้
รสชาติก็คือใกล้เคียงกันไหมคะ
ใกล้เคียงกันแต่เราก็ต้องมีเทคนิค
แล้วแต่สูตรใครใช่ไหมครับแล้วแต่สูตรใครสูตรใคร
สูตรใครสูตรมัน
อ๋อ
มีเทคนิคพัฒนาในเรื่องใส่ปุ๋ยอย่างเช่นว่าดูแรงเนี่ยเราใส่ปุ๋ยอย่างหนึ่งดูฝนใส่ปุ๋ยอย่างหนึ่ง
สวนใครไร่ใคร
นี่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นภูมิปัญญาจริงๆนะคะของเกษตรกรที่เขาจะต้องรู้ว่าถ้าฤดูกาลนี้
ใช่ครับ ครับ
พื้นดินมันอยู่ในสภาพไหนแล้ว ต้นไม้ต้องการอะไรแต่เราจะเห็นอย่างใบเบยนี่มันงามมากเลยอะค่ะในต้นหนึ่งเนี่ยมันจะติดผลมากน้อยสักแค่ไหนยังไงคะ
ครับ ครับ ก็ต้นใหญ่ๆอายุประมาณ6 ปีก็ประมาณ700-800 ลูกครับ
โห 700-800 ลูกในหนึ่งต้น
ครับ
สุดยอด
ครับ
แล้วเราต้องมีริดลูกเขาออกไหมคะเพื่อให้เขาโตหรือว่าใหญ่
คือก็ลิดออกฮะลิดออกกันแต่ว่าเราในต้นหนึ่งเราจะมี3ฤดูกาลเก็บเกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
มีรุ่นที่1รุ่นที่2รุ่นที่3
ต้นฤดูกาลของเขาเขาจะออกผลประมาณสักแค่ไหน
ก็คือเราให้ออกผลทุกระยะเลยเพราะตอนนี้
เราสั่งได้
เราต้องสั่งให้เขาออกผลทุกระยะยกเว้นผลผลิตที่มาพองเดือนธันวาและเดือนพฤศจิกา
โอ้โห ค่ะ
อย่างเช่นดูนี้
ค่ะ
ไม่ค่อยรสชาติไม่ดีเท่าไหร่นะ
อ่ะนี่ไม่ดีเหรอคะ
ครับไม่ดีฮะเพราะว่ามันเป็นช่วงดูฝนนะเพราะผลไม้ช่วงนี้ถ้าเกิดถูกฝนแล้วมันจะ
โอ้
drop เป็นเรื่องธรรมดา
นี่คือรสชาติยังไม่ดีเท่าไหร่
มันจะจืดไปนิด
ใช่
แล้ว
มันจะจืด
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าไม่ใช่ฤดูฝนคือมันประมาณหน้าแล้งจะยิ่ง
หน้าแล้งอ่ะหวาน
ครับส้มโอพันธุ์นี้ต้องกินก็ช่วงเดือนมกรากุมภามีนาเมษานี่สุดยอด
หวานกว่า
โอ้โ
โอ้
เป็นอะไรที่
ห
คุณผู้ชมแต่หน้านี้ที่เราทานกันก็สุดยอดแล้วอ่ะ
ว่าอร่อยยิ่งกว่านี้ประมาณ10 เท่า
คือคุณผู้ชมค่ะที่พวกเรารับประทานกันอยู่เนี่ยต้องบอกว่านี่มันคือส้มโอที่เอา
คือฮามากอ่ะ
คือยังไม่เคยกินส้มโออร่อย
คือฮามากตื่นเต้น
ใช่ใช่
ขนาดนี้มา
มาก
เกิด
ก่อนอะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
มาแล้วก็กินครั้งแรกเนี่ยอร่อย
แต่พี่วิรัตบอกว่าที่เรากินกันอยู่เนี่ย มัน drop ลงประมาณ 10 เท่า
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้ามกรากุมภา
โอ้ โห
หวานกว่านี้
สุดยอด
มันจะคือความสุดยอดเพราะฉะนั้นจุดหมายปลายทางก็น่าจะอยู่ที่นครศรีธรรมราช
เออขอไปอยู่บ้านพี่ได้ไหม
โอ้ คือเอาอย่างนี้เมื่อกี้คุยกันอ่ะคุณเคยทานส้มเช้งชิ้นใหญ่ๆไหม
ไปปลูก ที่มัน
ค่ะ
นี่คือนี่มันเหมือนกับส้มเช้งที่มันใหญ่ขึ้นอ่ะ
ชา
แต่ว่าที่พิเศษกว่าส้มเช้งส้มเช้งมันจะกากแข็ง
มันแบบ
ใช่ใช่
ใช่
แต่
มันยังดู
แต่
อันเนี้ย
แข็ง
อันเนี้ยมันนุ่มมันเข้าไป
ไม่มีกาก
ไม่แล้วคือภูมิใจแทนคนที่ปากพนังนะคะเพราะ
มันไม่มีอะไรแบบ ติดเลยอ่ะ
เก่งมากเลยพี่เราคิดจนแบบ
ว่าอย่างวันนี้พี่วิรัตเนี่ยเห็นบอกว่าส้มโอของเราสามารถส่งไปจำหน่ายในต่างประเทศได้
ฉ่ำอ่ะขนลุกเลย
ใช่ครับ
จริงๆแล้วส่วนใหญ่เวลาเราเขาเรียกว่าได้ผลผลิตมาเราส่งต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่าคะ
แล้วปิดเข้า ได้แล้ว
คือส่วนมากเราจะเปิดให้คนในประเทศไทยจองก่อน
อ๋อค่ะ
พอลูกค้าในประเทศไทยเวลาสั่งซื้อส้มสวนผมเนี่ยเขาจะโทรมาจองล่วงหน้าไว้พอวันเก็บเกี่ยวผลผลิตปุ๊บเราก็จะให้ลูกค้าในประเทศไทยก่อนพอเหลือจากนั้นเราก็ส่งออกต่างประเทศหมด
จองขั้นต่ำกี่ลูกคะพี่
อุ้ย
คือเราส่งตลอดนะตั้งแต่10 ลูกขึ้นไป
10 ลูก
10 ลูกอุ้ยพวกเรา
ใช่ครับ
ชอบ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาส่ง
พี่วิรัตบอกว่าไงรู้ไหมให้คนไทยกินก่อนน่ะ
ได้ฮะ
ใช่
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วเสร็จแล้วค่อยส่งต่างประเทศส่วนมากเราจะเห็นผลไม้ดีๆคือส่ง
ถูกครับถูกต้องครับ
ไปเมืองนอก
ต่างประเทศก่อน โอ้ยนี่คือแบบ
จริง อันนี้คือเรื่องจริงไม่แล้วอย่างเนี้ยค่ะอย่างเนื้อข้างในถ้าคุณผู้ชมเคยปอกส้มโอนะคะเราจะได้เห็นว่าตัวเปลือกเนี่ยเขาจะหนา
สุดยอด
ครับ
แต่อันเนี้ยบางมากเนื้อนี่แบบว่าเต็มเลยทีเดียวนะ
บางมาก
ครับ
คะและนี่คือเกษตรกรคนเก่งแห่งลุ่มน้ำปากพนังพี่วิรัตนะคะใครสนใจจะจับจอง
พี่เก่งจริง ต้องจอง
ส้มโอที่สวนไว้ก่อนก็ได้ 0814348972 นะคะ 081434 นะคะ8972ขอบคุณพี่วิรัตด้วย
ต้องจอง ค่ะ
ครับ
นะคะ
จดเบอร์ไว้
ครับสวัสดีครับ
รสชาติมันดี
คุณผู้ชมไม่
จองแล้ว
มาก
จดเบอร์ไว้เดือนมกราโทร
เราไปกินของช่วงลองไปชิมช่วงมกราอีกทีนึง
อร่อยมาก
มกราโทร
คืออันนี้ยังอร่อยมากแล้วว่า
ไม่อร่อย ไม่มี คือตั้งแต่เกิดมาเคยกินอันนี้อร่อยอร่อยจริง
เออจริงๆจริงๆ
ลาเหอะจะได้กินต่อ
เดี๋ยว ขอเบอร์จดไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมก
ครับ
ค่ะ
ราจะได้โทรไปหาพี่เขานะคะวันนี้ขอบคุณนะคะเสื้อผ้าจากเอสปรีแล้วก็ทูสโก้นะคะส่วนเครื่องประดับสเตฟานีชอค่ะวันนี้พวกเรา
ค่ะ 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 แจ๋ว Family ค่ะ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อร่อยมาก
มาทำชีวิตของคุณให้